สวัสดีค่ะวันนี้มาทำพะโล้กันนะคะ เตรียมเนื้อสัตว์ที่เราต้องการนะคะ ของส้มจะมีกระดูกอ่อนหมูค่ะ แล้วก็จะเป็นคอหมูนะคะ คอหมูด้วยนะคะ เนื้อคอหมูนะคะ รวมไปถึงมีไก่ด้วยนะคะ เอาเนื้อที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็ปริมาณที่เราชอบด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ผงพะโล้เลยค่ะ หนึ่งซองนะคะ ผงพะโล้หนึ่งซองค่ะ ลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะขยำนะคะ ขยำให้เข้ากันดีค่ะ ขยำเลยค่ะ ขยำเลยนะ ขยำเพื่อหมักค่ะ ทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ก่อนนำไปต้มนะคะ ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็เดือด พอเดือดเสร็จแล้วก็นำหมูที่เราหมักกับผงพะโล้นะคะ ลงไปต้มค่ะ ต้มจนกว่าเนื้อของเราจะเปื่อยนะคะ น้ำงวด น้ำแห้งลงไปค่ะ โดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ นอกจากว่าต้องการหวานเพิ่ม เติมหวานได้ค่ะ ถ้าต้องการเค็มเพิ่มเติมได้ค่ะ แต่สำหรับส้มแล้วนะคะ ส้มว่า พอดีเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ เนื้อที่เราชอบเลยนะคะ หมักทิ้งไว้ค่ะ สามสิบ นาที จากนั้นค่อยไปต้มให้เปื่อยนะคะ ก่อนรับประทานค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย อร่อย ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วเราก็หมักหมูได้ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูของเราค่ะลงไปเลยค่ะ ลงไปในน้ำที่เราต้มไว้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้มไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเขางวดลงไปนะคะ น่ากินไหมคะ เดือดฝุดๆเลย น้ำของเราจากที่เยอะๆใช่ไหมคะ ก็แห้งลงไปเยอะแล้วค่ะ กระดูกอ่อนหมูค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอหมูนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ เลือกก่อนค่ะ อืม เปื่อยมากเลยค่ะ ชิมน้ำค่ะ อืมกำลังดีเลยค่ะ อร่อยมากเลย ลองไปทำดูนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ อร่อย ครบรส